น้องจุกของเรามาแล้วทุกคนธนดลเนาะมา sound check อีกเวทีหนึ่งปายโชคดีที่ปายมาซาวเร็วปายซาวเสร็จไปแล้วธนดลถึงมา เลยได้ดูต่อๆกัน ไม่ต้องแบบ เสียงชนกันนะนึกออกไหม ถ้าใครดูสองจอจะรู้สึกคือแบบโอ้ไม่รู้จะดูอันไหนดีบอกเลยถ้าวันนี้ลงคลิปเนี่ยเรียกชื่อใครผิดหรืออะไรผิดพูดอะไรผิดหรือติดอ่างหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่คือ นั่นแหละได้ที่แล้วบุ๋ม ดูความน่ารักของน้องเสียงยังแหบยังแห้งอยู่เลยคนโก้ด้วยแบบว่าเมื่อคืนนี้วิ่งร้องเพลงสองที่เนาะ เมื่อวานนี้มี3งานแล้วขึ้นร้องเพลง2ที่ก็จะดึกอยู่ดึกเลยแหละดึกมาก ก็อาจจะมีดื่มมีอะไรกันบ้าง นางก็ยังงัวเงียอยู่แต่นางน่ารักนางเต็มที่มาก บอกเลยวันนี้ดูแล้วถ้าจะสนุก พรุ่งนี้จะได้เจอกันไง วันนี้สนุกจ้ะบอกเลยทุกคนธนดลก็ติดปากชนภา ไปมาด้วยนะวันนี้ขนาดเขาอยู่อีกเวทีนึงอะ
ไหน
ไฟแล้วก็ส่องกระจก
ลาง
เปิด เก้าภาคได้อะ
เคยแก้ผ้าด้วยนะ
เอ้ยมันไม่เห็นถ้าไม่เปิดไฟอ่ะ
ฟังจากเสียง มากๆไปอยู่จนถึงตี 4
ไม่ออกตี 3 ตี 3ไม่ออกมาก่อน
ไม่คิดว่าอยู่ถ้าอยู่เดี๋ยวลงมาหาตั้งนานแล้ว ไม่คิดว่าไม่อยู่
เราเห็นเราไหม
ไม่เห็นเลย
ยังเขาพับวะ
เราเห็นเราไหมเธอเห็นเราแม่น้อยบอกว่าวันที่หนึ่งเจอกัน
ที่หนึ่ง
ที่บางทีมันเพื่อน
บ้านเพื่อน งาน คู่ ครับ
เลยได้ไง
หมอน
เนี่ยพี่เอาน้องมาดูนะเนี่ยดูคนนี้เอาน้องมาดูด้วยเห็นปะ
สวัสดีครับ มาบ่อยๆนะครับ มาไม่วันข้างหน้ามาคนเดียวก็ได้นะ
เจ็บกี่ครั้งเจ็บกี่ครั้ง
เราสามคนอีกแล้วเนี่ยเราสามคนตลอด
อะไร
เมื่อวานเราสาม
อะไรนะ ทุกอย่างเลยดูฟังจากเสียงดิ
เพิ่งตื่น ตื่นนานแล้ว
ตาพี่จะไม่ไหวนะ
ผมเมื่อนอนเนาะ
ใจอันนี้ก็ได้ ยังไม่สั่งเลยว่ะ หนักมากเลย หนักเลย ฟังจากเสียงก็รู้ว่าหนัก ร้องสุดท้าย สวัสดีทุกคนครับ มา ซาวให้พี่ตีหน่อยเรา ไม่รู้ไงเขาโพสต์ เขามาถ่ายคลิปกับกูแล้ว เอาใครมาเนี่ย มา